คุณจิรัตน์คุณ
ครับผม
พอดีลูกค้าจะผ่าตัดซีสต์ในมดลูกต้องทำยังไงบ้าง
ผ่าตัดซีสต์ในมดลูก แน่นอนครับลูกค้าต้องเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายแน่ๆครับเพราะผู้ชายไม่มีมดลูก <laughs> โอเคซีสต์ในมดลูกนะครับอันดับแรก step แรก เช็คสิทธิประกันเราก่อน ประกันเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องวงเงินหรือว่าสถานะกรมธรรม์ความคุ้มครองหรือระยะเวลารอคอยอะไรต่างๆนะให้เลยระยะเวลารอคอยก่อนนะครับ ตั้งแต่เราทำประกันมานะฮะซีสต์ในมดลูกเป็นกลุ่มโรคที่ต้องรออย่างน้อยๆรอคอยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังกรมธรรม์อนุมัตินะครับแต่เรื่องของความคุ้มครองเนี่ยกับเรื่องของกระบวนการเคลมเนี่ยจะแยกกัน นะครับความคุ้มครองโอเคเลยระยะเวลารอคอยแล้วเราไม่เป็นมาก่อนยังไงก็ได้รับความคุ้มครองแน่ๆแต่การเคลมสินไหมเขาจะมองอย่างนี้ฮะ คือถ้าเราไปเคลมอายุกรมธรรม์เราน้อยๆเนี่ยยังไม่ถึงสามปีเนี่ยโอกาสที่สินไหมเนี่ย จะให้เราต้องสำรองจ่ายก่อน แล้วไปตั้งเบิกเคลมทีหลังซึ่งหมายความว่าถ้าเราเข้าไปรักษาเนี่ยเราต้องฟักเงินตัวเองจ่ายไปก่อนนะครับแล้วเอาหลักฐานเนี่ยไปตั้งเบิกเคลมกับสินไหมภายหลังนะครับเขาอาจจะให้เราทำอย่างนั้นทำแฟกเคลมโดยทันทีอาจจะไม่ได้นะครับเพราะโรคเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมองว่า เป็นมาก่อนทำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับเขาจะต้องตรวจสอบประวัติสุ่มตรวจเพราะฉะนั้น วิธีแก้ถ้าไม่อยากสำรองจ่ายนะครับต้องเคลียร์กับหมอนะฮะเคลียร์กับโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลทำใบเสนอราคาทำรายการการรักษานะครับส่งเข้าไปเปิดเคสที่สินไหมไปเลยนะครับให้เขาเช็คนู่นเช็คนี่เช็คประวัติเช็ค ของเราเลยนะครับแล้วถ้าเรามีประวัติการรักษาต่างๆที่โรงพยาบาลหลายๆที่เราถือที่เราเก็บไว้เนี่ยส่งเข้าไปด้วยครับ ให้เขารู้ว่าประวัติเราคลีนจริงๆไม่ได้เป็นมาก่อนนะครับเขาก็มั่นใจนะครับว่าการรักษาครั้งนี้เราจะทำแฟกเคลมได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายแต่ถ้าสะดวกสำรองจ่ายก็สำรองจ่ายเองได้นะครับแล้วไปตั้งเบิกเคลมทีหลังแต่ระยะเวลาในการเบิกเคลมเนี่ยทีนี้มันต้องใช้เวลา สามสิบถึงเก้าสิบ วันเนี่ยนะครับบางทีอาจจะถึงเก้าสิบวันกว่าจะได้เงินคืนมันอยู่ที่เราสะดวกหรือไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าเราจะรักษาสิทธิ์ตัวเองเพื่อจะให้แฟกเคลมได้เราก็ต้องเคลียร์กับสินไหมก่อนนะครับเขาถึงจะแฟกเคลมให้เราได้เขาอาจจะบอกให้เราต้องสำรองจ่ายก่อนซึ่งความสะดวกคนเราไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายผ่าตัดซีสต์เนี่ยผมบริการลูกค้ามาก็ประมาณ สองแสน ถึง สี่แสน เลยทีเดียวนะครับกับโรงพยาบาลเอกชนนะฮะการผ่าตัดเนี่ยอย่างนี้นะครับใครสงสัยข้อมูลนะทักทายก็มาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ครับผมครับบ๊ายบายครับ